แค่คุณลดขนาดของพุงคุณลงได้ เชื่อไหมครับว่า ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน ของคุณจะดีขึ้นอย่างน้อยประมาณ 3-5 เท่า มีหลายๆ การศึกษานะครับ พบว่าแค่เราสามารถลด พุง ขนาดของพุงเราลงได้นะครับ ในคนที่มีพุงเกินมาตรฐาน ก็สามารถลดความเสี่ยง ของการเกิดโรคเบาหวานได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่ 3-5 เท่า แล้วจากประสบการณ์ของผมเองเนี่ยซึ่งไม่ใช่ตำรานะครับ แต่ว่าเป็นประสบการณ์จากการที่เราได้ดูแล คนมา หลายๆ ปีเนี่ยเราพบว่าใครก็แล้วแต่ที่สามารถลดพุงได้ประมาณตั้งแต่ 3 นิ้วขึ้นไป ความเจ็บป่วยหรือ อาการของโรคเบาหวานเนี่ยเขาจะดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ จาก สิ่งที่ผมประสบมาผมพบว่าการที่เราดูแลสามารถทำให้คนที่มีภาวะ อ้วนลงพุง ลด ขนาดของพุงเขาลงได้ตั้งแต่ 3 นิ้วขึ้นไป อาการของโรคเบาหวานเขาก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ หลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงคนปกติได้ หลายๆคนคุณหมอที่ดูแลเขาอยู่สามารถที่จะ กลับมา ให้เขาลดปริมาณยาที่เขาต้องใช้ลงในแต่ละวันได้ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ดูแล้วน่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของการที่เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ และก็ทำให้ตัวเองสามารถมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ได้ เพียงแต่เราลดขนาดของพุงเราลงแค่นั้นครับ ผมอยากจะเชิญชวนให้พวกเราลองหันมาใส่ใจในเรื่องการลดพุง ลดขนาดของพุงลง เพราะหลายๆคนจะไปเน้นที่เรื่องการลดน้ำหนัก แน่นอนครับการที่เราลดพุงได้น้ำหนักเราก็จะลดลงด้วย แต่การที่เราลดน้ำหนักอย่างเดียวเนี่ยหลายคนพุงไม่ยุบครับ เพราะฉะนั้นการที่เราลดพุงเนี่ยคือการที่เราลดปริมาณไขมันที่มันสะสมอยู่ในอวัยวะภายในร่างกายเรา ซึ่งเป็นสาเหตุที่สำคัญของ โรคทั้งหลายที่เรากล่าวมานะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถลดขนาดของพุงเราลงได้เนี่ยก็จะทำให้เราลดไขมันในร่างกายเราลง ซึ่งหลายๆคนนะครับที่จากประสบการณ์ผมเราพบว่าบางคนเนี่ยลดขนาดของพุงจนสามารถเปลี่ยนไซส์กางเกงได้ประมาณ 2-3 ไซส์เนี่ย สุขภาพร่างกายเขาจะดีขึ้นเยอะมาก และที่สำคัญก็คือร่างกายเขาจะแข็งแรงขึ้น แล้วโรคภัยไข้เจ็บของเขาที่เป็นอยู่เนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นรู้ได้ยังไง เพราะว่าการที่เขากลับไปหาหมอที่รักษาหรือดูแลเขาอยู่เนี่ยคุณหมอท่านก็จะรู้สึกว่าร่างกายของคนไข้ดีขึ้น และก็จะค่อยๆลดยาของเขาลงได้ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จากประสบการณ์ของผมเองที่ผมทำมาประมาณ 3-4 ปีเนี่ยเราก็พบว่าเราแค่ลดพุงของคนลง สุขภาพเขาจะดีขึ้นแน่นอนครับ อยากให้พวกเราเน้นมาเรื่องการดูแลสุขภาพร่างกายของเรา ลดขนาดของพุง เท่ากับการลดไขมันที่อยู่ในร่างกายเราครับ แต่การลดน้ำหนัก อาจจะไม่ใช่ลด ไขมันก็ได้ครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ อยากฝากไว้จะทำให้พวกเราหันมาดูแลใส่ใจเรื่องการลดไขมัน ลดขนาดของพุงมากกว่าการลดน้ำหนักครับ เพราะการลดขนาดของพุง และลดไขมัน แสดงถึง สภาวะ ร่างกายที่ ดีและแข็งแรงมากกว่าอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่ มีภาวะเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยด้วยโรคเหล่านี้เราพบว่าถ้าลดขนาดของพุงลงได้ ร่างกายเขาจะกลับมาใกล้เคียงคนปกติมากที่สุดแล้ว ผลการตรวจ ทาง ห้องแลบ หลายๆอย่างก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลในเลือดน้ำตาลสะสมหรือแม้กระทั่ง ไขมันในหลอดเลือดก็จะดีขึ้นครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยากให้ความสำคัญ มากกว่าการไปดูเรื่องการลดน้ำหนักอย่างเดียวเพราะการลดน้ำหนักอย่างเดียว อาจจะไปลด อย่างอื่น เช่นน้ำ กล้ามเนื้อกระดูกผิวหนัง คนที่ลดน้ำหนักผิดวิธีก็จะมีปัญหาเรื่อง กระดูกอาจจะบางลงผิวหนังอาจจะเหี่ยวย่นหรือที่เราหลายๆคนกลัวกันก็คือลดแล้วกลัวแก่ลดแล้วกลัวเหี่ยวลดแล้วกลัวโทรมอย่างเงี้ยครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดจากการลดน้ำหนักที่ไม่ได้ลดเฉพาะไขมันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมอยากเชิญชวนให้พวกเราหันมาลดน้ำหนัก ที่เป็นการลดไขมันมากกว่าการลดตัวเลขน้ำหนักครับเพราะการลดไขมันในระยะยาวแล้วยังไงสุขภาพร่างกายเราก็ดีขึ้นอย่างแน่นอนที่สำคัญคือจะไม่เหี่ยวจะไม่โทรมและจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ผม MhoKoT ลดพุงอยากเห็นพวกเรา มีความสุขสุขภาพดีและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข ถ้าพวกเราคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคนที่เรารักให้ชวนเชิญ คนที่เรารักเข้ามาดูคลิปนี้นะครับหรือแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนที่เรารักได้ชม ผม MhoKoT ลดพุง อยากเห็นพวกเรามีความสุขสุขภาพดีสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับลดพุงไม่ใช่ลดน้ำหนัก